วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมารีวิว ตัวอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับผม อำเภอพานนี้ก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงรายนะครับ อยู่ห่างเชียงรายประมาณสักสี่สิบกิโลนี่แหละครับผม ถ้ามาทางพะเยานะครับเราก็ จะถึงอำเภอพานก่อน ก่อนที่จะไปยังอำเภอแม่ลาวแล้วก็เข้าตัว เมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ อำเภอพานติดอำเภอแม่ใจของจังหวัดพะเยานะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นบริเวณ ทางเข้าอำเภอนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเข้ามาทาง ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราก็จะผ่านตลาดแล้วก็จะไปยัง ไฟแดงหกแยกนะครับ อันนี้ก็ กำลังจะเข้าตัว อำเภอพานแล้วนะครับผมนี่บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ครับถนนก็กว้างขวางดีนะครับผมนี่นี่เลยนะครับ ตัวอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ดูบรรยากาศไปครับ วันนี้ แดดรู้สึกว่าจะ จ้ามากนะครับผม ฝนไม่ตกนะครับ MR.DRIVER ครับกำลังพาเพื่อนๆมารีวิว ตัวอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับผม ด้าน ฝั่งขวามือก็จะเป็นโรงเรียน ศิริมาศเทวีนะครับศิริมาศเทวีนะครับผม ไปต่อตอนนี้ก็กำลังจะเข้า ตัวเมืองอำเภอพานแล้วนะครับ เรื่อยๆก่อนนะครับผมแล้วก็พอไปถึงตรง ไฟแดงหกแยกแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อจะมุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงรายต่อไปนะครับผม นี่ธกสก็อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ที่ว่าการอำเภอครับ ด้านหน้าเป็นที่ว่าการอำเภอนะครับผม อยู่ฝั่งทาง ขวามือครับ ธนาคารออมสินอยู่ตรงข้ามที่ว่าการอำเภอนะครับ ผมมาแล้วครับผม ด้านซ้ายเป็นสถานีตำรวจครับ จะมีข้ามสะพานเล็กๆไปนะครับ นี่สะพานนี้ข้ามไปปุ๊บก็จะเป็นโซนตลาดนะครับของอำเภอพานนะครับผม นี่เลย เป็นบริเวณที่คึกคักนะครับมีตลาดด้านหลังก็จะเป็นกาดอากาศอำเภอพานนะครับกาดหลวงนะครับผม ด้านหลังนะครับไปทางนี้นะ จะมีเป็นขายเสื้อผ้ามีอะไรเต็มไปหมดเลยครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นตัวอำเภอพานแล้วนะครับเป็นตลาดแล้วนะครับนี่นะบรรยากาศนะครับสองฝั่งของถนนกลางเมืองนะครับผม ไทยพาณิชย์นะครับตอนนี้ไทยพาณิชย์นะครับนี่ครับตลาดตลาดหลวงปีชานี่ครับตรงนี้นะส่วนนี้ก็เป็นโซนธนาคารนะครับโรงแรมเอ็มเพรสมีโรงแรมด้วยนะครับผมนี่เป็นธนาคารกรุงเทพนะครับด้านหน้าทางโน้นนะครับก็จะเป็นลานที่เขาจัดเป็นพวกถนนคนเดินตลาดนัดนะครับมีทุกวันอะไรนะน่าจะวันพฤหัสนะครับผมตลาดนัดที่อำเภอพานนะครับ ตรงไปเป็นลานที่เขาชอบ ทำจัดเป็นตลาดนัดนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็น ไฟแดงนะครับ ไฟแดงแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายไปนะครับ เพื่อจะเข้า สู่ จังหวัดเชียงรายวิ่งบนถนน พหลโยธินนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าแยกบ้านเก่านะครับ เห็นไหมนั่นฮะบ้านเก่านะครับผม แยกบ้านเก่านี่เป็นหกแยกนะครับ มีหกแยก ขวาไปพะเยา นะครับ ซ้ายก็ มุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงรายครับผม อันนี้ก็จะเป็นถนนพหลโยธินแล้วนะครับ เห็นไหม ถนนพหลโยธินนะครับผม มุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงรายครับ แม่สายก็จากนี้ไปก็ประมาณราวๆหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกิโลนะครับหนึ่งร้อยสิบกิโลนะครับ เชียงรายก็สี่สิบกิโลนะครับ นี่ก็ทางเข้าที่ท่องเที่ยวนะครับน้ำตกนะครับแล้วก็ถ้ำผาโขงนะครับผม เลยครับ อำเภอพาน ตรง เนี่ยนะครับตรงถนนพหลโยธินจะมีไฟแดงอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ไฟแดงครับ ประมาณสี่ไฟแดงนะ ตรงนี้นะครับ เทสโก้โลตัส โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ จังหวัดเชียงรายนะครับผม